สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ รัสเซียกับจีนนั้นได้ลงนามในแถลงการร่วมเพื่อยกระดับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ในประเด็นด้านอาร์กติกนะครับ โดยมีเป้าหมายหลักในการพัฒนา Northern Sea Route ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่มีประสิทธิภาพ และสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศที่มีอยู่เดิม เช่นคลองสุเอซ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังการประชุมประจำปีครั้งที่ 30 ของหัวหน้ารัฐบาล โดยมีทางด้านมิชูติน นายกรัฐมนตรีของรัสเซีย เดินทางเยือนกรุงปักกิ่งเพื่อเข้าร่วมการอภิปรายสิ่งสำคัญ แถลงการร่วมระบุถึงการขยายขอบเขตความร่วมมือ ผ่านคณะอนุกรรมการว่าด้วยความร่วมมือด้าน Northern Sea Route ภายใต้คณะกรรมาธิการรัสเซียจีน โดยมีเป้าหมายหลักหลายประการ ได้แก่การเพิ่มปริมาณขนส่งสินค้า ผลักดันให้มีการใช้เส้นทาง Northern Sea Route เพื่อการขนส่งสินค้าระหว่างเอเชียและก็ยุโรป การสร้างเรือและเทคโนโลยีขั้วโลก พัฒนาเทคโนโลยีเรือที่จำเป็นสำหรับการเดินเรือในสภาพน้ำแข็งและก็เรื่องของความเย็นสูงนะครับ ความปลอดภัยและก็การแข่งขัน เพิ่มความปลอดภัยในการนำร่องและเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของ Northern Sea Route เมื่อเทียบกับเส้นทางอื่นสำหรับ Northern Sea Route นั้นเป็นเส้นทางสำคัญในมหาสมุทรอาร์กติกที่เชื่อมต่อมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอตแลนติกเข้าด้วยกัน และกำลังได้รับความสนใจอย่างสูงจากหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งอินเดีย รัสเซียและก็จีน เส้นทางนี้ให้ประโยชน์ในการลดระยะทางเดินเรือระหว่างเอเชียกับยุโรปได้ 10-14 วัน เมื่อเทียบกับเส้นทางคลองสุเอซซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำแข็งในอาร์กติกที่ละลายอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่สำคัญคือความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศในการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญสำหรับการนำร่องในน่านน้ำขั้วโลกนะครับ ทางด้านอังเรนิกิติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของรัสเซีย เปิดเผยว่าบันทึกข้อตกลงนี้มีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการนำร่อง ปกป้องชีวิตของคนบนเรือ และอนุรักษ์สภาพแวดล้อมทางทะเลในพื้นที่น้ำแข็งของมหาสมุทรโลก ทางกระทรวงยังระบุว่าผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณวุฒิสูงจากจีน จะได้รับการฝึกอบรมตามมาตรฐานสากลณสถาบันการเดินเรือชั้นนำของรัสเซีย ซึ่งได้แก่ Maritime State University และ Admiral Makarov State University of Maritime Shipping นะครับ คนเดินเรือชาวจีนจะไม่เพียงแต่ได้รับการสอนภาคทฤษฎีเท่านั้น แต่ยังเข้ารับการฝึกปฏิบัติอย่างเข้มข้น โดยใช้เครื่องจำลองเฉพาะทางที่สถาบันของรัสเซีย เพื่อให้มั่นใจถึงความพร้อมสูงสุดสำหรับการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายของน่านน้ำอาร์กติก นอกจากความร่วมมือด้านขนส่งและการฝึกอบรมแล้ว รัสเซียและก็จีนนั้นตกลงที่จะเสริมสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคอาร์กติก รวมถึงการประสานงานภายในเวทีระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับ Arctic Council อีกด้วย นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ในการที่จีนกับรัสเซียนั้นผนึกกำลังพัฒนาเส้นทางเดินเรือขั้วโลกเหนือ หวังที่จะเป็นเส้นทางการค้าแข่งกับคลองสุเอซหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ด้วยครับ